ดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า มื้อนี้ก็มีกล่องของฝากเนาะค่ะเนาะลูกสาวฝากของมาให้จ้า ขอบใจหลายๆได้จ้าเด้อลูกสาวแพรวานะคะจ้าช่องสาวลาวแพรวาพากินพาแซ่บนะคะ ฝากหยังมาให้แม่เนาะมาลุ้นกันไปนำกันได้อจ้าเด้อจะมีอะไรจากพี่ไม้นะคะจ้ากล่องเบลเลอร์เบล่าเลยนะคะเดี๋ยวนี้ยายติ๋วกะ <laughs> ตะกี้นี่โอ้ยปาดกล้องนี่ปาดยากหลายเด้อค่ะ เดี๋ยวนี้ปาดง่ายหลายจ้ะเปิดมาแล้วนะคะ นี่ค่ะโอ้ยหอมมากนี่มิจะกินผักทั้งนั้นเลยเด้อค่ะเด้อบ่แม่นกินเหม็นเด้อค่ะ กินหอมจ้ะเปิดเลยค่ะ นี่ก็ใบตองนะคะปาดอีพออีแม่ปลาคอน้อยจ้ะเมืองนางเฮ็ดมานางซีนมาออดหลอดแอดแลดจ้ะโอ้ปลาแห้งได้อจ้ะเด้อไม่ใช่ปลาแดดเดียวนะคะปลาแห้งจ้ะสวยๆเลยจ้ะนี่ค่ะปลาแห้งนะคะอันนี้ถุงนี้เป็นล่าเด้อลูกเด้อเป็นลา เป็นลานิดนึง เป็นล่าสองโตจ้ะเดี๋ยวแม่ก็จะมึงจะล่างเอาก็ได้จ้ะอืมไอ้ถุงนี้มันเป็นเป็นที่ซีนขาดจ้ะท่านซีนอันอันซีนบ่ขาดนี่งามจ้ะนี่เห็นบ่ขาดนี่งามจ้ะไม่มีเลยแปลว่าอันนี้มีอากาศก็เพราะว่านางฝากผักมานำมันก็เลยชื้นจ้ะอืมไม่เป็นไรอืมเฮากลับมาเมืองน้ำกันเนาะค่ะเนาะปลายายติ๋วก็จะใส่นี่เด้อค่ะเด้อจ้ะนี่ปลาปลาอึบอันนี้เป็นห่อกระเจ้ากระแจกนี่มาเมืองกันจ้ะเดี๋ยวยายจะเอาถาดมาไว้ตรงนี้ยายจะคอยเก็บออกจากกระล่างเด้อค่ะเด้อมาเมืองกันค่ะว่ามันมีอะไรจ้ะโอ้ห่อหมกมาหลายหมกเด้อค่ะเป็นสิบสิบหมกจ้ะบ่ได้หมกบ่ได้หมกหน่อยๆดิค่ะป้าดจ้ะพี่น้องจ้างามบ่งามบ่เออสวยไหมสวยไหมแห้งค่ะแห้ง เดี๋ยวยายก็จะเก็บเอาอัน มันว่าเป็นอันนั่นเป็นแมงมันก็จะแมงมาน้ำมันเนาะค่ะเนาะจ้ะ นี่ นี่ อันอันยายเก็บนี่ว่ามันเก็บถิ่มได้จ้ะถิ่มอยู่จ้ะถิ่มหลังบ้านให้มันขึ้นจ้ะนี่เป็นบักพริกสุกเด้อค่ะเด้อ ที่มันเป็นแมงจ้ะ เออยายก็จะคัดออกไว้ เออเอาไปถิ่มใส่หลังบ้าน มันก็จะเป็นต้นขึ้นมาจ้า ป๊าดติโทพี่น้อง โอ้ยคุยกับกะปิเนาะ จ้ะงามงามจ้ะ งามงามนางว่าเที่ยวนี้ซื้อแยกสีเด้อแม่บ่ได้ปนกันว่าซั่นนางบ่ได้ใส่ปนกันเพิ่นว่า อืม โอ้ย ได้ อยู่นี่มันก็ได้กินแต่บักพริกอันหยังก็บักพริกอันจินดาแดงๆนะคะบักพริกพลาสติกนะ แต่ว่ามันก็เผ็ดมันบ่หอมคือบักพริกสวนเฮาเด้อค่ะ อืมโอ้ยอ่อนซ้อนตองเย็นนี่นี่มันเย็นตองเนาะเออ นี่ค่ะ พริกแดงอีกนะคะ อืมตองนี่ยายก็ใส่ได้อีกอยู่เด้อนี่เอาห่อของสิ่งห่อของได้อีกจ้ะ อ่า มาเก็บกันค่ะ ทำไปด้วยเก็บไปด้วยจะได้สะอาดไปด้วยเออ จ้ะ ยายก็จะล้างล้างล้างแล้วก็เด็ดไว้เด้อค่ะแช่ฟรีซไว้จ้ะ กินหวยได้เป็นปีพุ่นละค่ะ อืม อันไหนมันสุกมันเป็นเละๆจั่งซี้ยายติ๋วก็จะเอาไปหว่าน ใส่ขี้ดินทั้งนั้นเลยแล้วก็หดลงสวนผักเลยจ้ะ มันก็จะแตกขึ้นนะคะ จ้ะ งามงามจ้ะ อ่อนซ้อนบักพริก บ้านบ่อึดใบตองเนาะ บ้านบ่อึดใบตองโอ้ยอันนี้ยังใบตองยังดีๆอยู่ เอออันนี้พริกขี้หนูสวนจ้าอ่ะเอาไว้แก่นี่ขี้หนูสวน นี่ อึ๊บ ขี้หนูสวนเอาแยกต่างหากนะคะ อืม ใส่แกงหน่อไม้เนาะ ขี้หนูสวน ขี้หนูสวนนี่ บ่มีเม็ดเสียเลยค่ะ แห้งๆอันนี้ อันนี้พริกเขียวค่ะพริกเขียว นี่ตัวแกงหน่อไม้แท้ๆ พริกเขียวนี่ เออ พริกเขียวนี่แกงหน่อไม้ หน่อไม้สดๆเอาพริกเขียวๆใส่ลูกโดดพี่น้องจ้า อืม มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ นางเฮ็ดเป็นสั้นดีดีเป็นห่อดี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 จ้ะเออ มาลุ้นไปนำกันว่ามีอีหยังแน่จ้ะ อืม โอ้อันนี้ก็พริกเขียวอันเดียวกันจ้ะ ป๊าดบักพริกน่ะ เอามาให้แม่กินคักแท้ลูก ฮะ คุณน่ะ โทษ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  อืม บาดบักนาวจ้ะพี่น้อง บักนาวสวนน้องเพว่าเด้อนี่ เดี๋ยวยายจะสั่งเมืองนางอยู่ซิ่งพอดีจ้ะ โลเจ็ดขีดค่ะ บ่บวชมาเด้อจ้ะโอ้ว่าว่าบ่บวช <laughs> เป็นเน้นเป็นเน้นหน่วยหนึ่ง <laughs> นี่บ่ได้บวชมาเด้อเที่ยวนี่ พูดน่ะ หน่วยบักนาวนะคะ อ่อนซ่อน อ่อนซ่อนดี น้องอูแปลกะละมังมาให้อีกเด้อลูก อันนี้อันนั้น น้องห่อมา บ่ได้บ่ได้นั่น จ้ะ ให้มันได้เทใส่กะละมังเลย อ่อนซ่อนจ้ะอ่อนซ่อน มะเขือนะคะ
ครึ่งบ่
นี่จ้ะ มะเขืองามงามจ้ะ
บ่แม่นเนาะค่ะแค่ปัญหาเด้
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
จ้า เห็นมันอยู่ในซองระวังมันอยู่
กอนหาใส่ตัว อันนึงตัวเออ จ้ะบะเขืองามบ่คะ ปานเด็ดออกมาจากสวนเลยค่ะ
ทอนสองเนาะ
พูน่ะจ้ะ อ่อนซ่อนบ่ ค่ายยังอยู่เลยจ้ะ แน่นอนเลย เอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อน ขาดแต่บักแข้งเนาะ อืม บ้านยายติ๋วได้ขึงเสือกอีกแล้วเด้อค่ะเด้อร้านค้า อืม เยอะแยะเลยค่ะ เยอะมาก เดี๋ยวยายติ๋วก็จะพาเมืองพาสรุปจ้ะ อืม ว่ามีหยังแน่เนาะค่ะเนาะ อืม ขอบบุญขอบคุณลูกหลายๆเด้อค่ะเด้อ อืม เราบอกอยู่ บักเขือสองกิโลเด้อแม่ว่าจ้ะ อืม เป็นไงอ่อนซ่อนบ่คะ งามๆเลยค่ะ ใหม่ๆเลย เออ นี่ค่ะ แต่ว่าบักเขือนี่เฮาจะบ่ล้างบัดกินเฮาค่อยล้างนะคะเอาเขาเก็บไว้มันจะอยู่ได้นานจ้ามีมะเขือมีมะนาวมีปลาแล้วก็พริกนะคะจ้าขอบบุญขอบคุณหลายๆขอให้ลูกเจริญรุ่งเรืองเด้อแพ่ว่าเด้อจ้าพอสุนั่นก็ได้จ้าหนูฝนก็ได้เด้อให้สุขภาพแข็งแรงจ้าอย่าเจ็บอย่าไข้มีเงินใส่หลายๆคือลูกว่านั่นล่ะจ้าอืม ให้เจริญรุ่งเรืองกิจการก็ให้รุ่งเรืองให้แขกเข้าหลายๆรีสอร์ทก็ได้จ้าแม่ก็จะขอจบคลิปเนาะมันยาวละจ้าขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะบ๊ายบายจ้า